อ่ะมีเรื่องของคุณฌอน บูรณะหิรัญกับประเด็นเรื่องเงินบริจาคช่วยดับไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่คุณฌอนอัดคลิปชี้แจงไปวันนั้นคลิปนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เห็นตัวคุณฌอนอีกเลยนะคะจริงๆตำรวจโรงพักปากเกร็ดเนี่ยนัดคุณฌอน สิบสี่ กรกฎาคมอาทิตย์ที่แล้วคุณฌอนก็ไม่มาทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกครั้งที่สองถ้ายังไม่มาก็คงต้องออกหมายจับ ขณะที่ในแง่ของฝ่ายปกครองที่เดินคู่ขนานไปด้วยกันปลัดอำเภอแม่ริมเมื่อวานเนี่ยจริงๆวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมทางปลัดอำเภอแม่ริมก็นัดคุณฌอนนะคะให้เข้ามาชี้แจงคุณฌอนก็ไม่ได้มาโดยที่คุณฌอนเนี่ยส่งเป็นตัวแทนมายื่นหนังสือกับปลัดอำเภอแม่ริมแทน จริงๆท่านปลัดท่านก็พูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะค่ะว่าถ้าคุณฌอนไม่มาจะส่งเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรมาก็ได้
อืม
แต่ถ้าคุณฌอนจะมาด้วยตัวเองมาให้ถ้อยคำก็น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณฌอน คุณฌอนเนี่ยในหนังสือที่ชี้แจงกับทางปลัดอำเภอแม่ริมเนี่ยระบุนะคะว่าขอบคุณในการทำหน้าที่ดูแลเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียนปลัดอำเภอแม่ริมผม ได้ทราบแล้วว่ากำลังมีการตรวจสอบในเรื่องนี้อยู่ประเด็นต่างๆเนี่ยได้ชี้แจงไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของโรงพักปากเกร็ดก็คือถ้าฟังจากหนังสือของคุณฌอนเนี่ยถ้าตีความก็คือ เอ่อจะไปให้ปากคำที่โรงพักปากเกร็ดที่เดียวเท่านั้นว่าอย่างนั้นนะคะขณะที่ในส่วนของปลัดอำเภอแม่ริมก็คือคุณบุญยฤทธิ์นิปปวนิชเนี่ยท่านก็บอกว่าในฐานะที่ท่านทำงานที่ศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอแม่ริมก็ยังจะดำเนินการกับคุณฌอนในสองข้อหาอยู่นะคะหนึ่งก็คือพรบเรี่ยไรกับสองก็คือกรณีที่นำเงินมาแล้วตอนนี้ส่วนราชการต่างๆแจ้งว่าไม่เคยได้รับการช่วยเหลือก็ต้องไปตรวจสอบว่าตกลงคุณฌอนเอาเงินไปใช้อะไรเข้าข่ายฉ้อโกงหรือยักยอกหรือไม่คงต้องไปดูฐานความผิดกันอีกทีหนึ่งที่คุณฌอนบอกว่าจะไปให้ปากคำที่โรงพักปากเกร็ดเท่านั้นเนี่ยทางโรงพักปากเกร็ดเขาก็ส่งหนังสือมาถึงทางอำเภอแม่ริมเหมือนกันคดีนี้ถ้าสามารถรวบรวมผู้บริจาคเงินได้เนี่ยอาจจะมีการกล่าวโทษร้องทุกข์กันที่เชียงใหม่เพราะว่าเหตุมันเกิดที่เชียงใหม่
ค่ะ อืม
อ่ะปลัดอำเภอแม่ริมท่านว่าอย่างนั้นนะคะ ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของคุณฌอนเนี่ยทางท่านปลัดบอกว่าตอนที่กำลังกำลังแถลงข่าวกำลังพูดกับสื่อมวลชนอยู่เนี่ยเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาพี่นิด
อืม
เออแล้วก็อ้างว่าโทรมาจากอุบลอ่ะนี่เพิ่มมาอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
บอกว่าให้ข้อมูลการรับบริจาคของคุณฌอนว่ามีสามบัญชีไม่ใช่มีบัญชีเดียวตามที่คุณฌอนระบุแล้วก็วันแรกเนี่ยยอดเข้ามาก็ล้านบาทแล้ว
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลใหม่ที่ทางปลัดบุญยฤทธิ์ท่านบอกนะคะเอาลองฟังเสียงกันดูค่ะ
ซึ่งต่อจากนี้ไปก็ถือว่าสำหรับคุณฌอนก็ถือว่าได้ชี้แจงแล้ว ได้ได้คำแล้วทางผมก็จะได้ดำเนินคดีรวบรวมหลักฐาน ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางไปได้มากแล้วฮะโดยเฉพาะการช่วยเหลือ เงินบริจาคเมื่อเช้าก็มีประชาชนโทรศัพท์มา ก็พอสมควรอยู่หลายรายนะฮะมา ให้ดำเนินการตรวจสอบเงินจำนวนนี้ แล้วก็หนักให้ผิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมาย คือคุณฌอนก็ต้องมาชี้แจงเรื่องประเด็นเงินแล้วเงินที่เอาไปเอาไปที่ไหนสำคัญนะครับ ต้องชี้แจงให้ได้ทุกบาททุกสตางค์จนถึงเศษสตางค์นะครับ ไม่เช่นนั้นมันก็ยังมีความผิด